สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมนะครับ เจี๊ยะอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> เจี๊ยะกันที่บ้านดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยนั่นนิดบัวแก้วสกลนครภูพาน <laughs> วันนี้รวมพล <laughs> รวมพลปะเจี๊ยะนะครับ เขาบอกวันนี้ซ้อมนะวันเสาร์ที่ 23 ซ้อม เดี๋ยวมาเจอกันวันที่ 31
โอ้แล้ววันจริงจะยังไงเนี่ย
เต็มที่วันจริงมันเต็มที่
วันนี้น้ำพริกปลาทู
วันนี้วันเสาร์ที่ 23 นะครับ อากาศเย็นๆ บรรยากาศเย็นๆ เลยกินหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะกัน แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะครับ สวัสดีครับ